โส ภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ
สวากขา โต เย นะ ภะคะวะตา ธัมโม สุปฏิปันโน ยาสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิ เม หิสกา เล หิยะถาระหังอาโร ปิเต หิอภิปุชยามา สาธุโน ภันเต ภะคะวา สุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเลทุกขตาปนาการภูเต ปฏิคันหาตุ อัมมา กังเทียคารตังหิตายา สุขายา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวาก
ขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
วันทามิเจ ติยัง
สัพพังสัพพทา เน สุปฏิติตังสา เร ริกธาตุมหาโพธิงพุ ทรูปังสกลังสัทธา
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาครมการันเจวาพุทธานุสตินยัญจะกโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ตังโค ปานาภะคะวันตัง
เอ วังกัลยาโน เกียรติสัทโทอาภุคโต อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อ นุตตร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะ ติ
หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโร มาเส
พุทธวา ระหันตวรตา ทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตาโต โพเทสิโย สุชนะตังกมรังวาสุโล วันทามหังกมรณังศิรสาชิเนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติฐานังวันทามิตังสิเรยนัง พุทธาสา หัสมิทาสิวาพุทโธ เมสามิเกียสโล พุทโธ ทุกขา สคาตาจะวิทาตาจะหิตาสเม พุทธาสหังนิยาเท มิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันติหังจเรสามิพุทธาเสวสุโพธิตัง นาทิเมสรนังอัญญังพุทโธ เมสรนังวรัง เอ เตนะสัจวัจเจนวัฏยังสัทธุสาสเน พุทธังเมวันธมา นายายังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพ ปิอันตรายาเมมเหสุงปัสสเตชะสา
กายเนวาจายาวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปริทันหาตัวเตียนตังกาลันตะเรสังวริตงวาพุทเท
หันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมาเส สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิ ติโกอากาลิโกเอ หิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจตังเว ทิตาโพ วินโย หิติ
หันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโร มาเส
สวากขาตตา ภิคุณโย ภาวะเสนะเสยโย โย มาคปะกปริย ติวิโม ขเพโท ธัมโม กุโลกปตนาตถาทาริธาริ วันทามหังตมหรังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเลนะหัง ธัมมาสาหาสมิทาสิวาธัมโมเม สามิเกสโร ธัมโม ทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม ธัมมาสาหังนิยาเท มิสริรันเชวิตันจิทัง วันทันติหังจริยสามิธัมมาเสวสุธรรมตัง นาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอ เตนะสัจวัชเชนะวัตยังสัตถุสาสเน ธัมมังเมวันธมา นายยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพ ปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา กายเนวาจายาวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตัวชยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม
หันธรรมยังสังขานุสตินายังกโร มาเส
สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลา เอสาภะคะวะโตสาวก สังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาส ติ
หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโร มาเส
สัทธัมมโช สุปฏิปติคุณาภิยุตโต โย ธาภิโท อริยบุคลสังฆเสโท ศีลาธิธรรมปวาราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆ โย สัพพปานินังสารนังเทมมุตตมัง ต ติยานุสติทา นังวันทามิตังสิเรนัง สังฆาสาหาสมิทาสิวา สังโฆ เมสามิเกียสโล สังโฆ ทุ คาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม สังฆาสาหังนิยาเท มิสริรันเทวิตันจิทัง วันทันติหังจริยสา มิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอ เตนะสัจวัจเจนวัตยังสัตตุสาสเน สังฆังเม วันธมา นายายังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพ ปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเต Cetasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe.